สวัสดีค่ะ ป้าโอ๊ตไปทำความสะอาดบ้านมานะคะ เพิ่งกลับมาได้สักเกือบเกือบชั่วโมง กินแซนด์วิชไก่เผ็ดโหหิวมากเลย บอกมิสเตอร์เอาไว้ตอน ก่อนไปอ่ะ ให้มิสเตอร์ไปซื้อมาไว้ เพราะทำงานเสร็จแล้วจะหิว ไม่อยากทำกับข้าว แล้วก็รออยากมาถึงแล้วกินเลยนะคะ เรื่องเล่าวันนี้เกี่ยวกับบ้านที่ไปทำความสะอาดนี่แหละ วันนี้เนี่ย แม่ของ เจ้าของบ้านนะคะ เขาช่วยโบ๊ททำด้วย วันนี้ 3 ชั่วโมง และวันพุธอีก 3 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นอาทิตย์ต่อไปค่อยคุยกันใหม่ว่าเขาจะให้โบ๊ทไปทำวันไหนกี่ชั่วโมง โบ๊ทมีภาพมาให้ดูนิดนึงนะคะ ไม่มีภาพก่อนนะ เพราะว่าสภาพบ้านก่อนทำนี่ ทุกสิ่งอย่างระเกะระกะเต็มพื้นไปหมดเลยนะคะ ห้องนอนนี่เสื้อผ้ากระจัดกระจายกระจุยทั่วเลยนะคะ โปทำห้องนอนปูเตียงก่อนสิ่งแรกนะ ส่วนแม่เขาเนี่ยช่วยโบ๊ท จัดห้องเก็บเสื้อผ้า ในห้องเก็บเสื้อผ้าเนี่ยฝั่งซ้ายเป็นของลูกสะใภ้ฝั่งขวาเป็นของลูกชาย ลูกสะใภ้เขาจัดของเขาไว้แล้ว เราก็เลยไม่ได้ทำตรงนั้น เราก็จัดเฉพาะฝั่งของลูกชายโบก็พับเสื้อยืดที่หมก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 เอาไว้ให้เป็นตั้งเรียงเรียงเรียง จะบอกว่าโบอะ ไม่ได้พับเสื้อให้เรียบร้อยสวยเลยนะ เพราะถ้าเกิดทำอย่างนั้นต้องรื้อทุกตัว พับใหม่ แล้วก็เอามือรีดให้เรียบ ไม่ไหวจะใช้เวลานานมาก เพราะเขามีเสื้อเยอะโบก็ พับ ตามที่เขาทำเอาไว้ เพียงแต่ว่าพับให้เหมือนเหมือนกันขนาดเท่าๆกัน แล้วก็กองเป็นตั้ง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 นะ ส่วนแม่เขาเนี่ย ซื้อไม้แขวนเสื้อซื้อตะกร้าผ้ามาให้เต็มเลยอ่ะเขาก็เอาแขวนเสื้อลูกชาย แขวนกางเกงโบก็บอกเขาว่าเอาประเภทเสื้อที่เป็นเสื้อโปโลนะเอาไว้ด้วยกันที่เป็นเสื้อเชิ้ตไว้ด้วยกันแยกแขนสั้นแขนยาวเขาก็จัดนะคะ แล้วโบก็ล้างห้องน้ำ ก่อนที่จะล้างห้องน้ำนะ ห้องน้ำอ่ะเป็นคราบอึเกาะอยู่ในโถส้วมแน่นฝังมากโบเอาผงขัดเทใส่ไว้ก่อนนะ แล้วก็มีน้ำยาเป็นครีม แล้วก็สเปรย์ก็ฉีดฉีดฉีดเอาทิ้งไว้ในขณะที่ไปทำเตียงไปเก็บตรงอื่นนะ แล้วในอ่างล้างหน้านะ เป็นคราบสบู่คราบยาสีฟันหนามากมีฝุ่นด้วยนะ บนกระจกนี่ก็ฝุ่นเกาะมองแทบไม่เห็นคนน่ะ ก็เอาสเปรย์ฉีดทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ไปทำบริเวณอื่น ส่วนแม่ของเขาเนี่ยก็จัดแขวนเสื้อไปนะ แล้วก็เก็บของเก็บเสื้อผ้าบนพื้นเอาไปซักนะคะ ใส่เครื่องซักผ้าซัก ใช้เวลาทำ3 ชั่วโมงนี่ทำได้ห้องนอนข้างบนจัดตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ทำห้องน้ำห้องน้ำนี่โบนะ เช็ด โถส้วมจากที่ฝุ่นเกาะคราบหนาเตอะเลย จนใสเลยแล้วก็พื้นนะคะ บริเวณพื้นห้องน้ำจะเป็นไม้มีฝุ่นก็เช็ดออก แล้วบนฝาผนังเขาจะมีขอบสีขาวๆ มีฝุ่นติดอยู่มันก็เช็ด คือพอมันเสร็จแล้วมันก็เอี่ยมรู้สึกดีนะล้างห้องน้ำให้เขาเนี่ยโบทไม่ได้ขัดกระจกที่เป็นคราบเยอะ เพราะว่าปกติแล้วโบทก็จะไม่ขัดกระจกที่คราบฝังอะ่ะเพราะโบทเคยทำแล้วปวดแขนอยู่หลายวันเลยโบทก็จะบอกเจ้าของบ้านว่าไม่ทำนะ แต่โบทก็ขัดให้เขาเท่าที่ขัดออกนะคะ ไม่ต้องใช้แรงนะคะ แล้วก็ไปล้างห้องน้ำด้านนอกอีกห้องหนึ่งเป็นของลูกสาวเขามีลูกสาวเล็ก2 คนนะ ลูกสาวยังไม่ถึง10 ขวบเลยอะ่ะก็มีห้องนอนของเด็ก2 ห้อง แม่เขาอะไปจัดห้องนอนเด็กดูดฝุ่นช่วยป้าโอ๊ตนะคะ แล้วก็ดูดฝุ่นห้องนอน เพราะแค่ขัดห้องน้ำเนี่ยก็ใช้เวลานานแล้วนะ หมดเวลา 3 ชั่วโมงวันนี้จริงๆทำเกินนิดหน่อยนะคะด้านล่างถ่ายให้ดูตรงบริเวณห้องครัวกับห้องโถงโบชอบมากเลยอะ่ะ เป็น floor plan ที่เปิดกว้างไง บ้านเขาอ่ะปูพื้นด้วยหินนะคะสวยน่ารักบ้านเขาอ่ะดูขนาดคร่าวๆด้วยตาเนี่ยเขามีความกว้าง2 เท่าของบ้านโบ๊ทนะบ้านโบ๊ทเท่ากับครึ่งหนึ่งของเขานะมีผู้เก็บของเยอะแต่เขาไม่ได้จัดเก็บให้เป็นระเบียบไงของมันก็กระจัดกระจายทั่วไปหมดนะมีห้องด้านหน้าของบ้านอีก2 ห้องปนไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าสภาพเละเทะมากเลย เอาไว้ถ่ายตอนที่ได้ทำแล้วจัดเรียบร้อยแล้วดีกว่า อยากให้ดูสวยๆมากกว่านะคะ นี่ก็เป็นการทำความสะอาดบ้านนะคะ ที่โป๊ทำงานในอเมริกาเนี่ยแหละเจ้าของบ้านไม่มีใครอยู่นะ แม่เขามาคนเดียวแม่เขาเนี่ยโป๊ไปทำบ้านเขาพฤหัสเว้นพฤหัสโอ้ยบ้านแม่เขาว่าเนียบมาก คุณที่ยังไม่เคยเห็นก็ไปดูแล้วกันบ้านเนียบๆนั่นแหละบ้านแม่เขานะคะ ส่วนวันนี้นั่งเมามอยข้างนอกได้แป๊บหนึ่งนะคะ อากาศไม่หนาวมากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าไม่มีเสื้อคลุมนี่โบททนไม่ไหวนะ ใครที่ไม่ได้ดูวิดีโอทำความสะอาดอื่นๆ ที่โบทเคยทำโบทเคยทำ Airbnb 3 ปีนะคะ ถ้าคุณสนใจว่าโบททำงานยังไงทำความสะอาดแบบไหนยังไงก็ไปหาดูกันนะจ๊ะส่วนบ้านวันนี้นะคะชายของบ้านที่โบททำให้เขาอยู่แล้วกับลูกสะใภ้นะคะโบทมีวิดีโอให้ดูระหว่างทางว่าเป็นยังไงเดินทางจากบ้านโบทเนี่ย GPS บอกว่า 12 นาที คุณสนใจก็ไปดูกันนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณนะคะ กลับมาดูวิดีโอต่อไปที่โบทจะนำเสนอให้คุณนะคะบายสวัสดีค่ะ